เปิดวาร์ปดาราวัยรุ่นยอดฟอลโล่ไอจีทะลุ1 ล้าน เรียกว่าคนในวงการบันเทิงมีความฮอตมาก ซึ่งแต่ละคนก็มีฐานแฟนคลับแน่นคอย support ตลอดวันนี้เจ๊เทย จะพาไปส่องไอจีดารานักร้องวัยรุ่นยุคใหม่ ที่ยอดฟอลโล่ไอจีทะลุ1 ล้านว่า แต่จะมีใครบ้างตามเจ๊เทยมาส่องกันเลยนะคะ เริ่มต้นกับนักร้องสาวสวยโจรินซียูอีที่พกความสามารถมาแน่นแถมความสวยก็เป็นเลิศถือเป็นหนึ่งคนที่แฟนคลับคอย support ตลอดเวลาทำให้จะทำอะไรก็เป็นกระแสดีตลอด จึงส่งผลให้ยอด IG ของเธอทะลุ1 ล้านฟอลโล่เป็นที่เรียบร้อย ขยับมาที่นักแสดงหนุ่มเจมส์สุภมงคลหนุ่มฮอตที่หน้าตาดีความสามารถแน่นที่มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆ ด้วยความที่เจมส์ เป็นคน friendly ยิ้มเก่งแถมยังมีเสน่ห์ในตัว จึงทำให้มีคนติดตามใน IG ทะลุ1 ล้านวิวอย่างรวดเร็วแหมแหมก็คนมันหล่ออะนะ ปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มพีมวสุพล หรือพีมวงบัสหนุ่มน้อยหน้าตาดีความสามารถแน่นแถมเสน่ห์แพรวพราวบาดใจสาวสาวสุดยิ่งเวลาขึ้นเวทีร้องเพลงนะบอกเลยว่าหล่อมากน่ารักแบบตะโกนความน่ารักความหล่อ จึงส่งผลให้ยอดไอจีของหนุ่มพีมทะลุ1 ล้านฟอลโล่อย่างรวดเร็ว